เคยกันไหมเวลาที่มองหน้าเจ้าเหมียว แล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรานี่แหละ เป็นพ่อแม่ของพวกเขาเลย แน่นอนว่าสำหรับพวกเราคนรักน้องแมวแล้วล่ะก็ เจ้าเหมียวนั้นไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่พวกเขานั้นคือครอบครัว เป็นลูกที่เรารัก ดูแล และคอยห่วงใยในทุกวัน แต่เอ๊ะ แล้วน้องแมวล่ะ พวกเขาจะมองเรายังไงบ้าง พวกเขาแค่ต้องการอาหาร หรือพวกเขาเห็นว่าเราเป็นพ่อแม่จริงๆ วันนี้เราจะมาดูกันกับ 11 พฤติกรรมสุดน่ารักที่บอกเลยว่า แมวของคุณมองคุณเป็นพ่อแม่ตัวจริง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องเหมียวของคุณมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 การนวด มีใครเคยโดนแมวใช้อุ้งเท้าน้อยๆ มานวดบนตัวบ้างไหมครับ เหตุการณ์นี้ทำให้เรานั้นเหมือนกลายเป็นก้อนแป้งที่พร้อมจะกลายเป็นขนมปังเลยทีเดียว การนวดแบบนี้ไม่ใช่พฤติกรรมสุ่มๆ แต่มันคือการย้อนกลับไปตั้งแต่พวกเขายังเป็นลูกแมวตัวจิ๋ว ลูกแมวจะนวดบนท้องแม่เพื่อกระตุ้นให้น้ำนมไหลออกมา นี่จึงเป็นการแสดงความไว้วางใจและความสบายใจขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าน้องแมวมานวดคุณ นั่นแปลว่าพวกเขามองว่าคุณเป็นแม่ผู้ให้ความรัก ความปลอดภัย และการเลี้ยงดูที่เขาต้องการมาตลอดชีวิต การนวดจึงเป็นเหมือนการบอกว่า หนูไว้ใจพ่อแม่คนนี้ที่สุดในโลกเลยนะ ข้อที่ 2 เดินตามทุกฝีก้าว เคยกันไหมครับ ที่มีเงาดำๆเดินตามหลัง ใช่แล้วนี่คือเจ้าเหมียวของเรานั่นเอง บางทีแค่คุณเดินไปหยิบน้ำหรือเข้าห้องน้ำพวกเขาก็จะตามไปด้วยเหมือนเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว จริงๆแล้วนี่คือพฤติกรรมของลูกแมวที่ติดแม่มากๆ ในช่วงวัยเด็ก แมวที่ผูกพันกับคุณอย่างลึกซึ้ง จะอยากอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา เพราะคุณคือแหล่งความปลอดภัย ความอบอุ่น และความรัก และถึงแม้จะถูกแซวว่าเป็นเงาตามติด แต่ในใจของพวกเขาอาจจะกำลังพูดว่า หนูรักแม่นะ ขอเดินตามแม่หน่อย ข้อที่ 3 ร้องเหมียวใส่คุณ เคยสังเกตไหมครับว่าแมวของคุณชอบร้องเหมียว แต่พอเจอกับแมวตัวอื่นกลับไม่ค่อยทำ นั่นเป็นเพราะว่าการร้องเหมียวเป็นภาษาพิเศษที่แมวพัฒนาขึ้น เพื่อสื่อสารกับนุชโดยเฉพาะ ในโลกของแมวนั้นแมวจะสื่อสารกับแมวตัวอื่นผ่านกลิ่น การสัมผัส หรือการจ้องตา แต่สำหรับนุชนั้น แมวรู้ว่าการส่งเสียงคือวิธีดึงดูดความสนใจที่ได้ผลที่สุด เพราะนุชนั้นจะตอบสนองต่อเสียงอ่อนๆได้ดีกว่านั่นเอง ดังนั้นทุกครั้งที่พวกเขาร้องเหมียวใส่คุณ ไม่ว่าจะเพื่อขออาหาร ขอเล่น หรือเรียกให้มาสนใจก็ตาม นั่นคือเสียงที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจและความรัก เหมือนพวกเขากำลังจะบอกว่า แม่จ๋าพ่อจ๋ามาดูหนูหน่อย ข้อที่ 4 เอาของขวัญสุดพิเศษมาให้ บางคนอาจจะตกใจเมื่อเจอหนู นก หรือแมลงตัวน้อยๆวางอยู่หน้าประตูบ้าน แต่จริงๆแล้วนั่นคือของขวัญจากใจเล็กๆของเจ้าเหมียวครับ การนำของขวัญมาให้เป็นพฤติกรรมตามสัญชาตญาณนักล่าในตัวน้องแมว และในธรรมชาติ แมวจะนำอาหารมาแบ่งปันให้สมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะลูกแมวที่ยังหัดล่าไม่เก่ง ดังนั้นเมื่อแมวของคุณเอาของมาให้ นั่นแปลว่าเขามองคุณเป็นครอบครัว และพวกเขาต้องการดูแลคุณเหมือนที่แม่แมวดูแลลูกแมวนั่นเอง แม้ของขวัญจะน่ากลัวนิดนึง แต่ความหมายที่อยู่เบื้องหลังมันอบอุ่นมากๆเลยครับ ข้อที่ 5 ช่วยดูแลความสะอาดให้ หากเจ้าเหมียวเลียมือ เลียแขน หรือแม้แต่หน้าคุณเบาๆ นั่นแปลว่าคุณได้เลื่อนขั้นเป็นสมาชิกครอบครัวของพวกเขาแล้ว ในฝูงแมวการเลียกันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาดเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นด้วย ลูกแมวจะถูกแม่เลียทำความสะอาดตั้งแต่เกิด เพื่อกระตุ้นการหายใจและสร้างความผูกพัน ดังนั้นเมื่อแมวเลียคุณเท่ากับว่าเขากำลังแสดงความรัก ความห่วงใย การดูแลในแบบที่แม่ทำกับลูกเลยครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีนะครับ เพราะการถูกแมวเลียถือเป็นเกียรติขั้นสุดยอดจริงๆ ข้อที่ 6 มานอนแนบชิด ช่วงเวลาที่แมวอ่อนแอที่สุดก็คือตอนที่พวกเขานอนหลับ และพวกเขาจะไม่ยอมนอนข้างๆใคร ถ้าไม่รู้สึกปลอดภัย 100% ถ้าแมวของคุณขดตัวอยู่บนเตียง บนอก หรือแนบชิดกับตัวคุณ นั่นหมายความว่าพวกเขาเชื่อว่าคุณจะปกป้องเขาได้จากอันตรายทุกอย่างในโลกนี้ เหมือนลูกน้อยที่นอนในอ้อมกอดแม่ ที่น่ารักกว่านั้นคือบางตัวจะกอดแขนเราไว้ หรือเอาหัวพิงเราเบาๆด้วย เป็นการบอกแบบไม่ใช้คำพูดว่า หนูไว้วางใจพ่อแม่ที่สุดเลย ข้อ 7 เวลาเจอเราจะยกหางตั้งสูงและงอปลายหาง เคยเห็นไหมครับ เวลาแมวเดินมาแล้วหางตั้งตรง แถมงอปลายหางนิดๆ เหมือนเครื่องหมายคำถาม นั่นแหละครับคือสัญญาณแห่งความสุขและความไว้วางใจขั้นสูงสุดของแมว ในโลกของแมว หางที่ตั้งสูงเป็นการบอกว่า ฉันสบายใจและดีใจที่ได้เจอคุณ การงอปลายหางนิดๆ ก็เหมือนกับรอยยิ้มเล็กๆ บนใบหน้าของพวกเขา พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่ลูกแมวทำเวลาเดินเข้าหาแม่ด้วยความรัก ความคุ้นเคย ดังนั้นถ้าแมวของคุณทำกับคุณแบบนี้แล้วก็ นั่นแหละ คุณไม่ใช่แค่เจ้าของ แต่คุณคือบ้านและครอบครัวของเขาเลย ข้อที่ 8 วิ่งมาหาเวลาเห็นอาหาร แน่นอนครับ ความรักของแมวบางทีก็มีเงื่อนไขนิดๆ นั่นคือของกิน แต่รู้ไหมครับ ในธรรมชาติ ลูกแมวจะวิ่งเข้าหาแม่ทุกครั้งที่หิว เพราะแม่คือแหล่งอาหารหลัก ดังนั้นเวลาที่แมววิ่งมาหาคุณตอนคุณถือถุงอาหาร หรือเปิดกระป๋องเสียงดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง นั่นไม่ใช่แค่เพราะพวกเขาหิวหรอกครับ แต่มันคือการแสดงออกว่าเขาเห็นคุณเป็นผู้ดูแล ผู้ป้อนอาหาร และที่สำคัญที่สุด ผู้ที่เขาไว้วางใจ อย่ามองว่าเขารักคุณเพราะอาหารอย่างเดียว เพราะความจริงแล้ว พวกเขารักคุณมากกว่านั้นอีกเยอะ ข้อที่ 9 แตะจมูกเบาๆ การที่แมวแตะจมูกกับคุณเบาๆ เป็นพฤติกรรมที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่คิด ในฝูงแมว การแตะจมูกคือการแสดงความเคารพ และการยอมรับให้เป็นส่วนหนึ่งในสังคมของพวกเขา ดังนั้นเวลาที่น้องแมวโน้มตัวมาแตะจมูกคุณเบาๆ นั่นคือการบอกว่าคุณคือครอบครัวของฉัน เป็นเหมือนการจูบเล็กๆ แห่งความรักที่นุ่มนวลที่สุด อย่าลืมตอบกลับด้วยการลูบหัวพวกเขาเบาๆด้วยนะครับ เพราะจะเป็นการยืนยันความรักตอบกลับให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ ข้อที่ 10 นั่งบนตักคุณ ไม่ใช่แมวทุกตัวที่จะนั่งบนตักนุชได้ง่ายๆนะครับ การเลือกนั่งบนตักไม่ใช่เพราะความสบายอย่างเดียว แต่เพราะพวกเขาเชื่อใจและต้องการอยู่ใกล้ชิดคุณที่สุด ตักของคุณอุ่นสบายมีความปลอดภัย และยังส่งกลิ่นที่คุ้นเคยออกมา สำหรับแมวแล้วนี่เหมือนกับการย้อนเวลากลับไปสู่อ้อมกอดแม่ในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยความรักและการปกป้อง ดังนั้นถ้าแมวของคุณกระโดดขึ้นมาบนตักเมื่อคุณนั่งพักอยู่ นั่นคือการบอกว่าหนูรักแม่นะ ขออยู่ด้วยหน่อย ข้อที่ 11 กัดเบาๆแบบรักๆ หลายคนอาจจะตกใจเวลาแมวมากัดเบาๆ แต่จริงๆแล้วนั่นเป็นพฤติกรรมที่น่ารักที่สุดของพวกเขาเลยนะครับ ในวัยเด็ก ลูกแมวจะเล่นกัดกันกับพี่น้องและแม่อยู่ตลอดเวลา เป็นการแสดงความรัก ความสนิท และความไว้ใจ ดังนั้นเมื่อแมวกัดคุณเบาๆ พวกเขากำลังแสดงออกเหมือนกับว่า คุณคือครอบครัวเดียวกันกับฉัน ฉะนั้นอย่าไปโกรธพวกเขานะครับ เพราะนั่นคือการเล่น การแสดงความรักแบบน้องแมวที่บริสุทธิ์ที่สุด แต่แน่นอนว่าถ้ากัดแรงเกินไปก็สอนพวกเขาได้ แต่ถ้าเป็นการกัดเบาๆ คล้ายๆคำชมเชย ก็รับไว้ด้วยหัวใจนะครับ ทั้งหมดนี้คือ 11 พฤติกรรมสุดน่ารักที่แมวของคุณใช้แสดงว่าพวกเขาไม่ได้มองคุณเป็นแค่คนให้อาหาร หรือคนลูบหัวพวกเขาเท่านั้น แต่พวกเขายังมองว่าคุณคือพ่อแม่ของพวกเขาจริงๆ เป็นครอบครัวที่ปลอดภัยที่สุดในโลกใบนี้ และทุกพฤติกรรมที่คุณเห็น แม้จะเล็กน้อยแค่ไหน ก็เต็มไปด้วยความรักจากใจน้อยๆของพวกเขาเสมอ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลยครับ และเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ